คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิก้า คูโบตาเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใครหลอนเพลงนี้บ้างจ๊ะ นี่แบบ วนมากในหัว บอกเลย <laughs> นะคะ อ่ะ กาแฟยามเช้ากันเนาะ มา แรนดอมจ้ะ พลังงานของคนที่คิดถึงคุณแล้วใจเต้นราวกับได้รับคาเฟอีนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าเนาะนะคะ แต่แม่หมอหลอนไม่ไหวนะ ถ้าช่วงนี้เห็นคอนเทนต์แล้วแบบว่า แม่หมอแบบใส่เพลงนี้บ่อยอย่าว่ากันเด้อ เพราะหลอนจริงอะไรจริง จิบกาแฟแป๊บ นะคะเอามาดู พลังงานของ คนที่คิดถึงคุณ นะคะแล้วใจเต้นแรงๆราวกับได้รับคาเฟอีน เป็นจังไดเนาะเป็นคนที่คุณนะอดทนกับเขามาโดยตลอด ประมาณแบบว่า เขาอาจจะเคยบอกคุณว่า ขอบคุณนะ ที่อดทนเพื่อฉัน หรือเปล่า แต่เขาไม่ถามคุณเนาะ ว่าอยากทนปะอือนะคะ และอีกในหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนที่แบบ ข่มจิตข่มใจสงบปากสงบ คำเก็บอารมณ์เก่งเก่ง บางคนก็จะเก็บกด อดทนในเรื่องไม่น่าอดทนนะคะนะคะอืม มา พลังงานของคนที่คิดถึงคุณแล้ว ใจเต้นแรงแรงราวกับได้รับคาเฟอีน เป็นคนที่ มันมีสองอย่างหนึ่ง เขาอยากจะให้คุณนะคะเปิดใจยอมรับเขา แบบที่เขาเป็นหรืออยากให้คุณสองคนอะเปิดใจให้กันคุยกัน และอีกในหนึ่งก็คือทั้งคุณและเขาอะ อาจจะไม่ใช่สเปคของกันและกันแต่แบบ คือเราอาจจะเคยมีสเปคของเราแบบว่า โอปปะ สรังเฮอะไรประมาณเนี้ยนะคะแต่ว่า เขาคนนั้นที่คุณมาเจอเขาอาจจะไม่ใช่โอปปะสรังเฮอะไรแล้วแบบว่าเป็นคนที่อาจจะไม่ใช่เป็นสเปค แต่ แต่เป็นคนที่โดนใจเออนะคะมันมีการเปิดใจยอมรับในการเรียนรู้กันและกันแล้วก็ความต่างด้วยเนาะนะคะอืม โอปปะสรังเฮนะคะ เป็นคนที่ตอนนี้เขาหนาวอยู่ค่ะ อยู่ประเทศที่อากาศแปรปรวนประเทศไทยก็ได้นะนี่ก็แปรปรวนอยู่ นะคะหรืออีกในหนึ่ง อารมณ์เขาก็มีความแบบเห็นเห็น เหมือนอากาศอะเนาะ วันนี้วันนี้ฟ้าสว่างแจ้ง สีฟ้าแบบฟ้าฟ้า อีกวันก็มืดตกทั้งวัน อือนะคะ อารมณ์แปรปรวนและอีกในหนึ่งเรื่อง คุณกับเขาอาจจะสามวันดีสี่วันทะเลาะด้วยอะนะคะ เออ แต่กระนั้นก็ตาม มันก็มีผลต่อความรู้สึกกันและกัน แล้วตอนนี้เขาอาจจะคิดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน บางคนก็แอบแบบอารมณ์ขึ้นลงด้วยนะ โดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่เกี่ยวกับคุณ หรือเรื่องที่เกี่ยวกับความรัก อืม ตาคาเฟอีนคนนี้ อ่ะ แล้วยังไงต่อ คุณกับเขาบางคนนะคะ อาจจะเคยจบกันมาก่อน เป็นการจบที่แบบว่าจำใจต้องจบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้อะไรเงี้ยนะคะ เป็นคนที่อาจจะคุณหรือเขาเป็นคนเข้าใจในสัจธรรม มีพบมีพรากมีจาก มีเจอก็มีจากอะไรเงี้ยนะคะ มันเลี่ยงไม่ได้เนาะ แต่เหมือนแบบจบแล้วแต่ทำไมยังรออยู่ที่ท่าน้ำ ไม่รู้คุณรอเขาหรือเขารอคุณนี่แหละ ยังเฝ้ารอนะคะ อยู่ที่ท่าน้ำมีความหวังครั้งใหม่อยู่ อืม จิบกาแฟรออยู่ท่าน้ำแต่ตอนนี้เป็นคนเข้าหรือคุณนะคะ อาจจะมีกำแพงระหว่างกัน แบบคืออยากจะเข้าหากันนะ แล้วแบบเว้นระยะก่อนยังไม่กล้าเข้ามาเต็มสตรีม หรือถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้เป็นประเด็นนะคะสำหรับบางเคสเนาะ คุณกับเขาก็อาจจะแบบว่ามีพื้นที่ต่างฝ่ายต่างมีพื้นที่ของตัวเองไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกัน หรือให้เกียรติสเปซของของกันและกันนะคะ หรือไม่งั้นเขาอาจจะอยากแบบให้คุณนะเข้าใจเขาหน่อยนะคะพลังงานของคนที่นะคะคิดถึงคุณแล้วใจเต้นแรงแรงราวกับได้รับคาเฟอีน มีสองอย่าง ตอนนี้เขาอาจจะเศร้าอยู่ อาจจะมีหลายเรื่องเยอะสิ่งจิงกระเบลที่ทำให้กลุ่มนั่งเขาอ่อนเนี่ย กุมหัวอยู่เนี่ยนะคะ หรืออาจจะแบบจากการแยกทางจากคุณเนาะ หรือไม่งั้นอีกในหนึ่ง เขาอาจจะเคยนะคะ เอ่อ ผ่านความทุกข์มาก่อนเนาะ บางคนอาจจะไม่เวลาทุกข์ไม่ค่อยคุยกับใครด้วย คุยกับน้องหมาน้องแมวที่บ้าน สบายใจกว่า บางคนอาจจะมีสัตว์เลี้ยงแสนรัก มีน้องหมาน้องแมวเป็นเพื่อนคู่ใจนะคะ อืม อืม บางคนจบแล้วนะ เคยจบ แต่อาจแอบอยากฟื้นคืนชีพใหม่ เปิดฝาลง เปิดฝา เปิดฝาอีกครั้ง <laughs> นะคะ แล้วก็ใครบางคนในที่นี้ไม่รู้คุณหรือเขาอะค่ะ อาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพด้วย เนาะ มีสองอย่าง หนึ่ง คุณกับเขาอาจจะเคยอยู่บ้านหลังเดียวกัน หรือเป็นบ้านของหัวใจ เป็นความอบอุ่นทางใจนะคะ เคยดื่มกาแฟด้วยกันในบ้านหรือเปล่า ไม่แน่ใจ หรืออีกในหนึ่งเขาอยากจะมา เขาอาจจะอยากสร้างบ้านสร้างครอบครัวกับคุณนะคะ อืม ไม่ว่าจะเป็นกรณีที่ห่างกันไปแล้ว หรือแบบ กำลังดีลกันอยู่นี่แหละ เนาะ อืม คุณเป็นบ้านที่อบอุ่นของเขา แล้วก็บางคนเขาอาจจะแบบว่า อยากจะเข้ามาสู่กลางใจคุณ สู่ตัวบ้านของคุณ ครอบครัวของคุณด้วย ก็ได้นะคะอือ คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เออ เขาบางคนนะคะ I'm thinking about how I should apologize to you เขาคิดในเรื่องของการขอโทษคุณ บางคนบางกรณี มีเรื่องไม่เข้าใจกันอยู่หรือเปล่าจ๊ะ หรือไม่งั้นอีกในหนึ่ง ดีๆกันอยู่นี่แหละ แต่เวลามีเรื่องกันทีอ่ะ อาจจะแบบคิดนานกว่าจะกล้าเอ่ยปากขอโทษนะคะ อยากจุ๊บจุงเบย <laughs> อยากจุ๊บมาก มาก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 เขาบอกนะคะ อุ้ยตอนนี้คิดถึงคุณมากเลยนะหรือไม่งั้นอีกหนึ่ง ไปไหนมาไหนก็แบบ เหมือนมันมีสัญญาณที่มีเรื่องราวที่แบบ เกี่ยวกับคุณนะคะ เช่น ไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว จำได้ว่าเคยมานั่งกินกับคุณ คุณชอบปรุงรสประมาณนี้ประมาณนี้ ไปร้านกาแฟอือ แบบนั่งคนเดียวก็แบบอาจจะนึกถึงตอนที่เคยดื่มคาปูชิโน่ลาเต้มอคค่าคูโบต้าด้วยกันคูโบต้าจริงๆมันโรบัสต้าเนาะในเพลงดิฉันฟังเป็นคูโบต้านะคะ อืม ใครไม่หลอน นี่หลอนแล้วหนึ่ง นะคะ อ่ะ ขออีกสักใบนะจ๊ะ นี่เขาบอกว่าบางคนนะกลัวที่จะสูญเสียคุณไปเหมือนกันเนาะ เวลามันเดินไปติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนี่ค่ะ เขารู้สึกเหมือนเขาจะสูญเสียคุณไปแล้ว หรือไม่งั้นอีกหนึ่งก็คือ ถ้าดีๆกันอยู่เขาอยากจะทำทุกวันให้มันดีที่สุดก่อนที่จะต้องห่างเหินหรือแยกจากกันไปเนาะนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวแตะได้จึ้งนะคะ ตรงหน้ารูปสวยๆของพี่มุกเลยนะคะ ไม่ตอบไม่ตอบเรื่องดวงหรือเรื่องความสัมพันธ์ในคอมเมนต์เนาะไม่สามารถตอบได้นะจ๊ะทักเข้ามานะคะ โอเคนะคะ ขอบคุณมากแล้วเจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย kissy kissy คาปูชิโน่